สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ vip กับดาวโจนส์เช้านะคะ ประจำวันที่เก้ากับสิบพฤศจิกายนหกห้าเนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์ vip ตัวเด่นก็คือเจ็ด หนึ่งกับเก้า เจ็ดกับสามนะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด นะ หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง จับคู่ก็หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม สาม เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะ ต่อไปดาวโจนส์ แปดกับหนึ่ง สามกับหกนะคะ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด หก สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม หก สาม แปด สาม เก้า นะ ถ้าเป็นหกก็หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม หก ห้า หก แปด หก หก เด้อ มีเบิ้ล สาม แปด หนึ่ง หก แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม หก แปด หก หก แล้วก็หก แปด ศูนย์ นะคะ หก แปด ศูนย์ หก แปด สอง หก แปด สี่ เด้อ จับคู่เอาเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ อันนี้ก็ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ง่ายๆสั้นๆเนาะ จับคู่ซื้อเอาด้วยกันเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ หนึ่งกับสามมาตรงกันต่างกันหกกับเจ็ด แปดกับหก เก้ากับเจ็ด โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ